พระก่อเกื้อรักษามรดกไทย ย้อนกลับไปในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2500 เกิดเหตุคนร้ายลักลอบขุดเจาะพระปรางวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อค้นหาสมบัติโบราณ เป็นผลให้กรมศิลปากรต้องเร่งขุดค้นเอาศิลปวัตถุโบราณในองค์พระปรางมาเก็บรักษาไว้ ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงห่วงใยการอนุรักษ์โบราณวัตถุมรดกล้ำค่าของชาติเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงมีพระราชดำริ ให้กระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากรจัดสร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา เพื่อเก็บรักษาศิลปวัตถุ ที่พบในกรุพระปรางวัดราชบูรณะและตั้งแสดงให้ประชาชนชม ที่สำคัญพระองค์ทรงมุ่งเน้นให้สร้างพิพิธภัณฑสถานในพื้นที่เพื่อเป็นเกียรติแก่ท้องถิ่น และการศึกษาที่ถูกต้องทางประวัติศาสตร์ พุทธศักราช 2504 จึงมีการตราพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแทนฉบับเดิมโดยมีบทลงโทษผู้กระทำผิดให้มากขึ้น นับแต่การสร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตามพระราชดำริขึ้นเป็นแห่งแรก ทรงพระราชอุตสาหะติดตามการสร้างพิพิธภัณฑ์ในพื้นที่ต่างๆของประเทศ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดทรงทอดพระเนตรโบราณวัตถุ ด้วยความสนพระราชหฤทัยแม้บางครั้ง พิพิธภัณฑ์หรือโบราณสถานแห่งนั้นอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลทุรกันดารมากก็ตาม พระองค์ได้พระราชทานคำแนะนำในการอนุรักษ์ศิลปวัตถุ ด้วยวิทยาการสมัยใหม่ เช่นทรงให้ใช้น้ำยากัดสนิมในการถอดพระแสงดาบโบราณออกมาจากฝัก พระราชกรณียกิจในการอนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุของพระองค์ เป็นพลังสำคัญให้มีการจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานในแหล่งโบราณคดีต่างๆของประเทศถึง 41 แห่งตราบจนปัจจุบัน ทรงสืบทอดพระราชพิธีต่างๆเพื่อสวัสดิมงคลแก่อาณาราษฎรทรงส่งเสริมการอนุรักษ์ด้านพระราชพิธีและวัฒนธรรมไทยเช่นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค พระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค อันเป็นการทนุบำรุงขนบธรรมเนียมและเรือพระราชพิธีอันวิจิตรงดงาม และในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีเมื่อพุทธศักราช 2539 พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพร้อมทั้งพระราชทานชื่อเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 พระราชหฤทัยทรงมุ่งมั่นของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการก่อเกื้อรักษาศิลปะโบราณวัตถุโบราณสถานวัฒนธรรมประเพณีไทยได้สะท้อนในกระแสพระราชดำรัสในคราวทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 2504 ความตอนหนึ่งว่า โบราณสถานนั้นเป็นเกียรติของชาติ อิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่าควรช่วยกันรักษาไว้